สวัสดีครับทุกคนผมหมวดแวน หลายคนอาจจะคุ้นผมจากแพลตฟอร์มของ TikTok หรือจากเวทีการแข่งแรปตามรายการต่างๆ แต่วันนี้จะพามาดูชีวิตหนึ่งวันธรรมดาของผมครับ และต่อจากนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Vlog One Day ของผมครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยการขับรถไปเจอลูกค้าที่จ้างเราแต่งแรปทำเพลงและ MV มาถึงแล้วครับ Health at Home บริษัทของลูกค้า พอเจอลูกค้าปุ๊บเราก็ขึ้นไปประชุมกัน แต่ทุกคนครับผมแอบถ่ายบรรยากาศตอนประชุมมาให้ดูด้วยนะครับ ไปดูกันเลย
เออมันก็ดู บันเทิงดีนะผมว่าคุณว่าไง
เกือบเท่อยู่แล้วครับ แต่กล้องล้มก่อน ประชุมเสร็จก็หาข้าวกินกับปุ๊บปั๊บกัน 2 คนครับอ่ะแนะนำอีกรอบนี่แฟนผมนะครับปุ๊บปั๊บ the rapper ใช่ครับ คนเดียวที่ขอแต่งงานในรายการนั่นแหละ ฝากไปติดตามช่อง TikTok ของแฟนผมด้วยนะครับ มีคอนเทนต์สนุกสนุกเพียบเลย ก่อนไปที่หมายต่อไปยังพอมีเวลาให้เราได้แวะกินข้าวกันครับ มื้อนี้ของผมเป็นข้าวหมูทอดคัตสึด้งหมูกรอบๆกับข้าวนุ่มๆร้อนๆอื้อหือฟินมากเลยครับทุกคน หมูสีทองที่เคลือบไข่ในทุกอณูยิ่งกัดยิ่งนุ่มยิ่งได้รสชาติครับ การได้กินอาหารอร่อยๆมัน fulfill จริงๆครับทุกคน เดินทางไปเป้าหมายต่อไปที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซครับ วันนี้เรามา follow up เพราะว่าเราปลูกผมกับที่นี่ ปลูกผมกับที่นี่เข้าเดือนที่ 3 ที่ 4 แล้วครับ บอกเลยว่าที่นี่ดูแลดีมากๆ โดยวันนี้เรามาทำทรีทเมนต์ผักวิตามินเข้าเส้นผม เพื่อให้เส้นผมของเราสุขภาพแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ แถมมีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมตึกใหม่ด้วยนะครับ บอกเลยว่าตกแต่งสวยถูกใจมากๆเลยครับ ทาง Masterpiece ใจดีพาผมไปลองของเล่นใหม่นั่นคือเครื่องขมิบครับ ฟังไม่ผิดครับ เครื่องขมิบจริงๆ โดยตัวเครื่องจะปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆมาที่เก้าอี้ เวลาเรานั่งจะรู้สึกเหมือนถูกหนังยางมาดีดครับทำให้กล้ามเนื้อของเราหดเกร็งอยู่ตลอดเวลาสำหรับผู้ชายคนไหนที่มีปัญหาหลังเร็วหรือปัสสาวะเล็ด อันนี้ช่วยได้มากจริงๆครับสำหรับใครที่อยากดูรีวิวปลูกผมแบบเต็มๆ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะลงให้ดูแบบละเอียดยิบเลยครับ ยังไงก็กดติดตามและกดกระดิ่งรอไว้ได้เลย เสร็จจาก 3M เรายังพอมีเวลาอยู่เล็กน้อย ก็เลยไปรับคุณแม่จากที่ทำงาน เพื่อไปกินข้าวต่อกันครับ แม่ดูดีใจมากเพราะนี่คืออาหารจานหลักแรกของวันที่แม่ได้กิน เราก็เลยจัดบุฟเฟ่ให้กินแบบฉ่ำๆไปเลยครับผม และที่หมายสุดท้ายของวันนี้ก็คือยิมใกล้บ้านนั่นเองครับ ต่อให้จะดึกแค่ไหนผมก็ต้องมา เพราะมีนัดสำคัญกับคนคนหนึ่งไว้ นั่นก็คือน้องโบนั่นเองครับ บอกเลยนะครับว่าโบเนี่ยกล้ามสวยจริงๆครับผม จริง ๆ แล้วโบเป็นนักกีฬาเพาะกายและกำลังจะไปแข่งเร็วๆนี้ครับ โชคดีของผมที่เราได้อยู่ยิมเดียวกัน เลยได้เล่นเวทกันแบบ buddy เห็นโบตัวเล็กแบบนี้ แต่บางน้ำหนักผมยังยกไม่ได้เลยครับ ไม่เชื่อดูครับ
4 5โอ้โห ของจริง
แล้วช่วงหลังๆที่ผมเล่นกับโบเนี่ยร่างกายของผมพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น อย่างแรกเลยคือน้ำหนักยกได้มากขึ้นครับ อย่างที่ 2 ที่รู้สึกประทับใจมากๆ ก็คือในเรื่องของรูปร่างครับ แต่ก่อนเป็นคนอ้วนลงพุง เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสัดส่วนกระชับขึ้น ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงภารกิจสุดท้ายจริง ๆ ของวันนี้ ก็คือการกลับบ้านไปนอนกอดแฟนครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ หวังว่าเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นผ่าน vlog นี้นะครับ ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าจะพาไปดูรีวิวปลูกผมแบบเต็มๆแน่นอนครับ ยังไงก็กดกระดิ่งกดติดตามและกดถูกใจทิ้งไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ